สองสามสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ อามาร์คคุณโอม
ครับ
วันนี้มาร่วมกับกับวีทีวีเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานของ วี ที วี ก็ สองพันยี่สิบหก ก็จะมีซีรีส์ของพวกเรา
ครับผม
ไม่ใช่แค่สามคนมีพี่มีมีพี่จูเนียร์มีพี่กระปุกแล้วก็มีพี่อาร์มครับผมจะ
ครับ
on ในปี
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบหก นี้ครับ
ครับผม ซึ่งก็คือเรื่อง MyRomanceScammer ครับ รักจริงหลังแต่งครับผม
อ่า
ครับผม เรื่องคร่าวๆก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าอ่าสองพี่น้องนะครับผมที่แบบว่าทำธุรกิจใหญ่โตเป็นตระกูลเศรษฐีแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความซื่อแล้วก็โดนสแกมเมอร์มาหลอกครับ
ใครใครคะใครเป็นคนซื้อคะ
ใครใครเป็นคนใครเป็นคนซื้อ
วันนี้สแกมเมอร์ไม่มาครับผม
นี่นะ
มีมี
เป็นคุณ
ครับเบอร์
สแกมเมอร์อยู่นี่ครับผม
หนู ลูกคุณหนูสามคนครับผม
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
เป็นพี่จูเนียร์ปณชัยนะครับ
ก็
แล้วก็เป็นพี่โอมครับผมที่เป็นส
ใช่ครับ
อ่า
แกมเมอร์
ใช่ครับไปหลอกเขา
โอม โอมเรื่องนี้เป็นไงบ้างการทำงาน
สนุกสนานครับทุกคนพูดเก่ง พูดไว
พูดเก่ง
อันนี้มองหน้ามาร์คหรือปูนคะ
การไป ผมก็เออที่พูดเก่งเนี่ย
อ๋อมองทุกคนครับทุกคน
อ๋อทุกคนทุกคน
มาก็พูดเก่งมาก
เออ
ผมก็กำลังพัฒนาไปตามเพื่อนครับ
อ่า
เราเราตามเขาทันไหมเวลาเจอแก๊งเขาเมากันเนี่ย
ครับ
ตามไม่ทันครับผมเราก็เป็นผู้ฟังที่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเรื่องนี้เดี๋ยวโอมพูดเก่งเลยครับ
อ่
ครับ
จบรอจบเรื่องนี้ก่อน
าโอเค
เพราะว่ามาร์คผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
จุดที่เงียบแล้วมาพูดเก่ง
ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ
ครับ
เออใช่ไหมคะมาร์ค
ใช่ครับ
ช่วงนี้เราพูดนำเลย
ก็เรียกว่าปรับตัวเข้ากับสังคม
อ่าสังคมหล่อหลอมสังคมหล่อหลอมเรื่องเรื่องเรื่องราวตรงนี้นี่คือมันจะเป็นแบบอะไรยังไงบ้างที่เป็นจุดพีคอะไรพวกเนี้ยค่ะให้รอติดตาม
ครับ
จุดพีคใช่ไหมครับ
บอกได้ไหมนะ ก็ ผม
บอกได้ไหมเหรอ
เราเส้น
ผมคิดว่า
เส้นเรื่องก็ได้เอาคร่าวๆเป็นยังไง
คร่าวๆเหรอ จริงๆก็อย่างที่น้องปูนบอกไปก็จะเป็นเรื่องราวของเอ่อพี่น้องที่เป็นนักธุรกิจนะครับที่ทำธุรกิจแล้วก็คือตอนแรกจะเล่าในส่วนของโอมก่อนที่เข้ามา หลอกในส่วนของ
โอ้นอตนอตนอตครับผม
ปูน <laughs> น็อตน็อตที่
ยูที่รับบทโดย
เออ
เรียกเรียก
พี่โอมครับผม
โอเคยู
ชื่อเรียกชื่อ
ยูมาหลอกหลอกนอต
มาหลอกน็อตก่อนอ่ะโดยที่ผมเนี่ยที่รับบทเป็นคุณไปเนี่ยก็จะเอ่อมีความรักอยู่กับคุณทิมโดยที่เราก็ไม่ได้ระแวงคุณทิมเลยว่าคุณทิมเนี่ยเขาจะมาหลอกเราเหมือนกับที่น้องชายของเราโดนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คนนี้ก็คือพี่จู
จริงๆ
ใช่ครับใช่
อ่า
ครับ จริงๆด้วยตัวเรื่องคร่าวๆมันก็จะพอบอกอยู่แล้วแหละว่าเออเขาอาจจะมาหลอกเราอะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าจุดพีคจริงๆมันก็จะอยู่ที่ช่วงแบบความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่าว่าอ่ะจุดไหนที่เราจะรู้ความจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้รอติดตามเต็มๆนะครับผม
มันเน้น comedy ดราม่าหรืออะไรยังไงสุดๆเรื่องนี้
ผมผมว่ามีทั้งหมดเลยนะมีมีมีทั้งจริงๆเราอาจจะหนักไปที่
ผสมผสาน
comedy หน่อยแต่ก็จะมีดราม่าอยู่พอสมควรเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ดราม่าเนี่ยมันมันเยอะจนเกินไปจน มันจะเครียดเดี๋ยวมันจะเครียดก็อยากให้มีก็เลยผสมผสมกันระหว่าง comedy ดราม่าครับผมประมาณนั้น
แต่
ครับผม
มาเขาขำตลอดฮะแล้วปูนปูนนี่เป็นตัวชงให้
<laughs> อ๋อครับ
ทุกคนในกอง
ปกติเวลาเวลาเข้าซีนเนี่ยผมเข้ากับกับปูนแรกๆก็มีขำแต่ว่าหลังๆก็เราเราเข้ากันได้เราเข้าได้แต่ว่ากับโอมเนี่ยผมแพ้ทางโอมจริง
อ่าเข้ากันได้เข้ากันได้
ทำไมเวลาเจอเจอหน้าเขา
แพ้
เออยังไงยัง
คือยังไง
โอมเวลาโอมเขาเล่นเขาจะเข้าถึงบทบาทแล้วก็บทบาทของตัวละครที่เขาเล่น
ไง
ครับ
เนี่ยมันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
พอมีความซึนมี
ใช่
กวน
ความหน้านิ่งๆหรือแบบใช่ครับตลกตลก
ใช่มีมีความซื่อๆตลกแบบเขาเรียกตลกหน้านิ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมจะจะแพ้อะไรแบบนี้
ตลกหน้านิ่งอะไรครับ
อ๋อแพ้ทางแพ้
ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ทาง โอมกับปูนเรื่องนี้เล่นด้วยกันเรื่องแรกอ่ายังไงสิ
เรื่องแรกครับผม
ก็อย่างที่บอกครับเป็น energy เพิ่มไฟให้กับตัวคุณครับผม
ครับ ใช่ ไม่แล้วแล้วเป็นยังไง
ตัว
เจอ
ดีไหมดีไหม
เออเจอเจอเจอ
ดี
energy ใหม่ๆไหมเวลาได้เล่นกับปูน
ไม่ครับก็อย่างปรึกษาเพื่อนหน่อยว่าอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยมัน
โอ้โห
ดีดีดี
บอกว่าดี
เสีย
ดีดีหมด
บอกว่า
เสียเสีย
ดีหมด
ดีบอกว่าปูนน่ารักมากครับ
อันนี้ถึงตอนเอ่อเราเวิร์กช็อปอยู่หรือว่าเปิดกล้องหรืออะไรยังไงนะคะ
อ๋อตอนนี้เปิดกล้องไป
สี่สิบคิวแล้ว
หกหกคิวครับผม
ฮะสี่สิบคิวโอ้ยเรื่องนี้เรื่องนี้
โอ้ย หัวเราก็ติด
สแกมเมอร์หลอกตั้งแต่วันนี้เลย
อันนี้ไงเขาเป็นสแกมเมอร์ครับเขาเป็นสแกม
ไม่
เขากำลังฝึกฝึกเป็น
เมอร์ครับ
เออ
scammer อยู่อ่าสี่สิบคิวก็ได้สี่สิบ
ฝึกเป็นสแกมเมอร์
โอ
อ่ะสี่สิบ
คิวก็ได้
เคได้เลยเพื่อน
คิวครับผม
สี่สิบคิวแล้ว
เขาเขาว่าสี่สิบคิวก็ตาม
ใช่ครับ
สี่สิบคิวแล้ว
นั้นครับ
โอ้ยแสดงว่าใกล้ได้ดูใกล้ได้
เรื่องนี้ฉายครึ่งปี
ครับผม
ถ้าสี่ห้าตอนนี้
ดูแล้ว
ใช่
ผ่านไปสี่สิบแสดงว่าพวกอยากจะจบแปดสิบคิวแน่
ก็จริงๆสี่สิบอะคือซีซั่นสองครับผมเปิดซีซั่นสอง
on air วี ที วี พรุ่งนี้แล้วครับ
เอาพรุ่งเอาพรุ่งนี้แล้วด้วย
ใช่ครับ
พรุ่งนี้แล้ว
ครับ
เอาพรุ่งนี้แล้วเหรอ
พรุ่งนี้
ผมไม่เกี่ยวนะครับวันนี้
ไม่เกี่ยวโอเค
ที่จริงเราเราผ่านหลายหลายบทบาทมาแล้วในบทบาทนี้มีอะไรต้อง
เดี๋ยว โอเคครับ
challenge เป็นพิเศษไหมสำหรับโอ
โอมอะครับก็คือจริงๆโอมเล่นแต่เขาเรียกว่าดราม่าอะไรมาเยอะแต่ว่ามาพอมาเป็น rom-com ตลกแล้วเราก็ก็ได้จากเพื่อนๆอย่างนี่แหละฮะ ให้แบบว่ามีความ
ผมบอกผมบอกเลยว่าโอมนี่ตลกสุด
ตลกขึ้น
เอ้ย
ตลกสุดเลย
ใช่ไหม
พอเวลา
ตลกแบบโอมเขาจะตลกแบบนิ่งๆครับผม
เออเขา
โอ้
ประมาณนั้น
ขำตามหรือเปล่าเพราะว่าเห็นปูนนำไปก่อนแล้วค่ะ
ไม่คือผมแบบเอ็นดูเขาเวลาเขาตั้งใจพูดอะไรมันแบบมันน่ารักครับผมผมพูดจริงๆแบบว่าน่า
อ่า
แต่เขาก็ตามไปดูแลคุณหลายที่นะ
รักมากๆเวลาเขาแบบตั้งใจ อะไรนะฮะ
เออ
เขาก็ตามไปดูแลคุณหลายที่นะ
คือ ใช่ครับเวลามีงานเดี่ยวหรืออีเวนต์อะไรพี่โอมก็จะแบบตามมา support บางอย่างที่แบบเออผมอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมอบอุ่นมุมการ take care ผู้คนของเขาคือนอกนอกจากผมแล้วยังแบบมีคนอื่นด้วยครับผมในในกองอะไรเงี้ย
คุณคู่นี้เขาก็ตามไปตลอดครับ
ครับผม
อันนี้เขาตามอยู่
มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่ะ
แล้วเขาอยู่แล้ว
เออ
วันวันนี้เขาไป
เออ
ใช่
ทำงานเขาเขาติดภารกิจครับผมที่ต่างประเทศก็เลยมาไม่ได้
อ่า ใช่ครับ
อ่าเขาไปส่งแบบว่ามาอวยพรอวยพรก่อนนะคะก่อนเริ่มงาน
พี่จูเนียร์ ก็ไม่ครับผมเห็นเขาหายเลย
ครับ
<laughs> เขาเขาทำงานหนักอยู่เขาติดงานอยู่ครับเขาก็เลยแบบว่ายังยังไม่ได้คุยกัน
ครับ ครับผมอยากฝากถึงคู่อ่าพี่จูเนียร์พี่มาร์คจีนครับคืออย่างตอนสายรหัสเทวดาอย่างเงี้ยครับผมตอนพี่ไฟฟ้าน้องวายใช่ไหมก็ทุกคนอาจจะแบบเออค่อยๆเห็นก่อนจะจีบเป็นแฟนเนาะแต่เรื่องเนี้ยครับผมฟินจุกๆตั้งแต่
ครับ
อี พี แรกรอเลยครับผมใช่ครับผม
แหม
อ๋อ อี พี แรกก็เปิดมาก็ฟินเลยเหรอ
เอาก็ฟินเลยส่วน
เพราะเพราะว่าเรื่องราวของทีมกับป่ายมันจะเปิดมาด้วยความด้วยเอ่อเหมือนการที่เราเป็นแฟนกันแล้ว
ความแบบ อ่าใช่ครับ
แต่
ครับผม
ผม
เขามาหลอกเราใช่ไหม
จะเล่าเนี่ย
เขามาเขามาหรอกอ่ะ
แต่เขามาหลอกเรา
เขาเขามาหลอกเราแต่ว่ามันเรื่องเรื่องราวเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะรู้เมื่อไหร่
อ่
อ่า
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ระวังตัวว่าเราจะโดนเหมือนกัน
าอีกนิดเดียวจบละ
อีกนิดเดียวจบแล้ว
ใช่อุ้ยเอาขอโทษนะตอน
ไม่อันนี้มันอยู่ใน teaser อยู่แล้วมันอยู่ใน teaser อยู่แล้ว
เนี่ยจะอยู่ใน teaser อยู่แล้วแล้วอันนั้นเพิ่งเริ่มครับผมได้แล้วก็
เออแล้วคู่เราคู่เราหวานเมื่อไหร่
ของเราคือจริงๆยูกับน็อตก็ก็รักกันแล้วครับผมตั้งแต่ อีพีแรกเหมือนกัน
ก็รักกันตั้งแต่อี พีแรกเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ยคอยแบบว่าห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นห่วงว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
ใคร
ใช่
อ่าค่ะ
แบบนี้ไง
ว่าเราเรื่องนี้เราเล่นกันเป็นสองคนพี่น้อง
ครับ
ครับ
เออก็แสดงว่าโอ้โหแบบเหมือนกันมากเราสองคน
เราก็เข้ากันได้ดีเนาะเข้ากันดี
ใช่เออเข้าไปผมรู้สึกว่าตั้งแต่คิวแรก
แย่งแย่งกันพูดไหมแย่งกันพูดไหม
เข้าเข้ากันดีแต่ว่าไม่ไม่เข้ากันน่าจะดีกว่า
ๆไม่ไม่ค่อย <laughs> เอาเลยครับเราเล่นครับผมรู้สึก
<laughs> เราเล่นเขาก็เข้าเข้ากันได้ดีครับผม
ผู้กำกับคือใครนะคะผู้กำกับ
พุ่งกับใครอ่ะ
ภูมิกับ
สามารถถ่ายมือบ้างหรือยังไง
เรา อ่าฮะ
อ๋อเขาเขาเปลี่ยนชุดเตรียมกลับบ้านแล้ว
พุ่มกับ เขา ไม่ได้กลับบ้านแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ชุดเขาแซ่บอยู่นะ
เอาละครับ
เมื่อกี้ชุดเขาแซ่บอยู่
อ๋อ
ชุดเขาแซ่บกว่าศิลปินอีกนะ
แหวกอกเลย
ก็ภูมิกับคุณคุณคุณนิวคุณอโร
เออ
อ่า
นิวครับผม
อันนั้นคนเรานิวครับผม
คุณอรนิวใช่ไหม
ไอ้เพื่อนเลยเดียว
ใช่ครับ
ก็เป็นภูมิกับของเรื่องนี้ก็พอดีเขาติดภารกิจก็เลยต้องรีบกลับบ้านไป
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งเขาอยู่ข้างๆ
อ่าเรียกว่า
เขาเขาอยู่แค่
backdrop นู้น
อ่ะ
เนี่ยเขาเขาเตรียมกลับบ้านแล้ว
เขาเปลี่ยนตัวชุดแล้วเขาเปลี่ยนอยู่เลย
ได้
แต่เขาก็น่าจะสบายสบายแล้วเพราะเขาทำกับคุณมาหลาย
ครับผม ใช่
มาหลาย
เรื่องแล้ว
ใช่
เรื่องแล้วมาร์ค
เออผมผม
จริงๆ
กับยู
ผมกับ
ทุก
มาร์คเนี่ย
ปูนเอ้ยก็โอมด้วยโอมด้วย
ใช่ผมกับปูนแล้วก็พี่มาร์คด้วยครับคืออย่างทุกเรื่องที่ทุกคนตรงเนี้ยครับเคยร่วมงานกับพี่นิวแบบว่าหลายเรื่องเลยครับผมก็
อ่า การ
รู้มือรู้มือ
เบื้องหลังการทำงานเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะกับการตัวนิวเนี่ย
เขาบอก spoil ได้แล้วนะเขาบอก spoil
เออเขาบอกให้เล่าได้เลย
เอาจริงๆก็เราเราไม่ไม่เครียดเลยเนาะไม่ไม่ไม่เครียดสักคิวก็ด้วยความที่เราสนิทกันทุกๆคนสนิทกันเราเป็นกันเองก็
เออไม่เครียดผมรู้สึกแบบ
แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำงานกัน
แปลกๆนะพูดแปลก
เฮ้ย
ทำทำให้งานของเราแต่ละวันผ่านไปได้ด้วยดีครับผมมีความสุขกันทุกวันครับ
ครับ แต่ ใช่ครับผมผมรู้สึกว่าแบบมีหลายอย่างที่พี่นิวเขาแบบปล่อยให้เราแบบเออ design scene ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ดีแล้วก็แบบไม่เครียดตั้งแต่ซีนที่แบบว่าเราได้เจอเข้าด้วยกันบ่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นครับผมสบายใจกับพี่มาร์คแบบคนคนแรกเลยครับผมแบบไม่นับพี่โอม
เหมือนเราค่อนข้างชิลเนอะเรามีอะไรหนักใจไหมคะเรื่องนี้มันมีส่วนไหนที่หนักใจ
ในเรื่องนี้เหรอครับ
คนน่ามั่นใจมาก
เออ
จริงจริงๆ
ไม่แน่ใจมีไหม
โดมเหรอพี่โอมีไหม
เออจริงๆอาจากของปูนนะ
เออไม่
ๆก็
มีอยู่
ก็เพลินๆครับผมไม่หนักใจอะไรหนักหนักใจ ใจว่าพูดไม่ทันเพื่อนมากกว่า
ผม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 มีเรื่องหนักใจอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ว่า
เอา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 มาร์คมาร์คมา
หนักใจกับโอม
พูดพูด
โอ้
หนักใจโอม
พูด
ไม่แต่ที่ผมบอกผมแพ้ทางโอมเวลาเวลาผม
เอาไม่เป็นไร
โอมเล่นผมจะมักจะหลุดขำครับผม
เออ
เพราะว่าด้วยด้วยความที่เราไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเงี้ยแล้ว
อืมครับ
เอ่อน้องวายไง
ผมก็มักจะหลุดขำโอมน้องวายมันแป๊บ
โอ้ย
อ๋อแป๊บ
เดียว
อันนี้พี่
เดียว
ตอนตอนนั้นคุณขมขรึมขรึมไงผมก็เลย
พี่ต่อ
อ๋ออันนี้ตลก
ไม่ได้หลุดไม่มีขำ เดี๋ยวนี้คุณตลกแล้วผมผมก็เลยแบบว่า
ตลก ขำอะไรอ่ะขำอะไร
ไม่น่ารักดีคุย
อ๋อ
มีเรื่องให้ขำตลอด
กันน่ารัก
มองหน้ามองหน้า
เวลา
ครับ
พี่โอมปุ๊บขำเลย
ครับ
ก็ขำเลยครับในในในซีน
นี่เป็น
คือตอนตอนแรกก่อนที่จะแบบได้ร่วมงานกับพี่โอมผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนนิ่งๆครับแต่จริงๆเขาเขาเป็นคนอบอุ่นครับแล้วแบบมันมีมุมแบบน่ารักที่ทำให้แบบยิ้มได้อะไรเงี้ยบ่อยแบบบางทีเขาจะเล่นมุก
แหมเขาทำให้คุณยิ้มได้หรือเปล่าเขาทำให้คุณยิ้มได้
อะไรนะครับ แล้วก็ต้องไปรอดูอะไรอย่างงี้
อ่า
เออ
ครับ
ไม่ธรรมดาเอาฝากเลยดีกว่าค่ะซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
มากเลยค่ะ
มาร์ค
Romance Scammer
พี่มาร์ค พี่มาร์คพี่โอม
ครับผมก็ฝาก My Romance Scammer นะครับรักจริงหลังแต่งนะครับผมก็ทาง วี ที วี เร็วๆนี้แน่นอนครับฝากด้วยครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ